ตาบช่วงนี้เป็นชาวสวนครับพี่น้องจ๋าอืม ต้นย้ายรถย้ายน้ำย้ายหนีน้ำละเพราะว่าจังหวัดอื่นเปิ้นท่วมหมดแล้วกุเตื้อนี่เราจะโดนทุกปีนะนี่ลำปางอำเภอเถินบ้านหนองบัวอืมย้ายรถมาไว้ที่ร้านก่อนเออกลัวเหมือนกันแหละโอ้โหเห็นเปิ้นน้ำไหลโจกโจกโจกปะโทเออช่วงนี้ยังมาเปิดด้วยนะครับร้านเออเจ้าของเอาแล้วแต่ใจเจ้าเจ้าของร้านมันว่าเถอะมันอยากจะเปิดเมื่อใดก็จ้างมันนี่ทีนี้ เราก็เป็นชาวโต้งชาวสวนต่อ ขุดต้นกล้วย <laughs> ออกครับพี่น้องจ๋าเออ ย้ายเหี่ยมันจะได้ดูเป่งๆเออเปิ้นว่าต้นกล้วยอุกอุกอ่าเอาออกฮื้อก็ได้อ่านี่ตามนี้โอ้โห ฮะเดี๋ยวย้ายต้นกล้วยไปปลูกที่อื่นแล้วก็จะได้เตือนหน้าหัวหน้าเก่งก็จะได้มีที่กลับรถให้รถลูกค้ามาจอดเมื่อกี้ก็ลูกค้าก็จะมาถาม หาที่นอนที่พักพี่น้องจ๋า ตามนั้นอิดขนาดอิดหน่อยแต่ก็ม่วนใจฮะ จะได้เฮาบ่มีที่ไปอะเนาะ อยู่ไปเถอะ ขี้ค้านอู้ละ อิดขนาดแต่แต่แต่อิดแต่ม่วนใจเพราะว่าอย่างน้อยเป็นที่ safe zone ของเฮาก็ยังดีไปที่ไหนก็บ่ได้เพราะ อืมอู้ไปก็อันนะ เรื่องมันเศร้า จากผมวิเจเสือน้อยผมมีอย่างนักอยากจะบอกว่า สู้ๆนะพี่น้องอย่ายอมแพ้เฮ้ย